ดังตัว โอ้ย
เป็นได
เป็นจั่งใดมันเฒ่ามันเมื่อย
เออ
ปวดหัวเข่า
เขาบอกว่าบ่ค่อยเห็นหน้าเลยบ่ค่อยเห็นหน้าแม่
บ่เห็นดอกต่อไปแฮ่งสิบ่เห็น
เป็นหยัง
เอ้า <laughs> เราก็สิไปน่ะคือบ้านก็ไปนั่นตั่ว ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นมันเราก็สิไปจั่งซั้นตั่ว
เอาไปเลยอะ
เอาไปเลยจั่งใดชีวิตจริงมันเป็นจั่งซั้น
อยู่อีก 10 ปีติล่ะ
เออเฮาก็อยากฮอดอยู่มันสิฮอดบ่นี่
ถ้าเบิ่งให้ความเจริญ
อืม
อ่ะฝากหยังให้เพิ่นแหน่
ฝากให้ไผล่ะ
เออผู้เพิ่นฟังนี่ไหม
ผู้ฟังเด้อ
เออผู้ฟังผู้เบิ่งนี่
ผู้ฟังผู้เบิ่งก็ตั้งใจดีๆอย่าเผลอใจอย่าห่างใจศีลห้าศีลแปดเบิ่งเก็ดเอาของไผของมัน
เฮ็ดได้บ่ล่ะเจ้าของเนี่ย
เอ้าก็ได้ส่ำได้นั่นล่ะค่ะ
นี่เราอยู่สวนอยู่นาตลอดเด้อครับเด้อ
เราอยู่กับป่ากับดง
ไผมากก็สิได้เห็นนี่ล่ะแม่นี่ล่ะครับถ้าผมบ่อยู่ก็สิพ้อแม่นี่ล่ะเราเฝ้าอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเราบ่ได้เฝ้าเบิดมื้อสวยๆเรามาบางมื้อเราก็อาจบ่มา เราก็สิไปเที่ยวทางอื่นคือกัน เราอยู่กับป่ากับดงสิล่ะเป็นคนป่าคนบ้านๆคนบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกกันดาร
เออโอเค
บ่ได้ เออเราบ่ได้สำบายดอกเราแต่สำบายใจ <laughs> เราบ่ได้สำบายดอกมือเราจับบ่เซาแต่เราสำบายใจ <laughs>